หลังจากคอนเสิร์ตสัปดาห์แรกจบไป ผู้เข้าแข่งขันก็ได้รู้ว่ากติกาการคัดออกของ KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสอง จะคัดออกสัปดาห์ละ สอง คน จากทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงิน โดยจะเริ่มคัดออกในสัปดาห์ที่ สอง เป็นต้นไป จนเหลือ สอง คนสุดท้าย สัปดาห์ที่ สอง ในโจทย์เรียวมี เป็นโจทย์เพลงที่แสดงความเป็นตัวตนของผู้เข้าแข่งขัน เก๋ได้เพลงหญิงไทย ซึ่งเพลงไทยเป็นเพลงที่เก๋ไม่ถนัด เพราะเก๋ถนัดร้องเพลงสากลมากกว่า จึงส่งผลให้เก๋มีปัญหาในเรื่องของการสื่ออารมณ์จากเพลง
เป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องราวที่เข้ามา เป็นคนที่มองฟ้าอาจจะเสียน้ำตาได้
โอเค เดี๋ยวเก๋ขอขอขอพูดเรื่องเรื่องน้ำเสียงกับเพลงนิดนึง การใช้น้ำเสียงในการร้องเพลง ไม่ใช่การ acting เสมอไป แต่เราเป็นนักร้องเราต้องสามารถที่จะร้องใช้เสียงอะไรก็ได้ ที่มันตอบสนองสารนั้นตอบสนอง message นั้นตอบสนองเนื้อหาของของเพลงนั้น
จริงๆแล้วเนี้ยเก๋เพิ่งจะฝึกเพลงไทยมาไง เพลงไทยไทยลูกทุ่งอ่ะฝึกนานแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดเพลงเพลงไทยสากลเนี่ยเก๋เพิ่งฝึกมาประมาณสองเดือนอะไรอย่างงี้เอง เออแล้วเก๋ก็มาเออมาเริ่มฝึกเนี้ยมันก็เลยจะมีปัญหาพวกเออเราไม่ชัดอะไรเงี้ย คือพยายามอยู่อะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เราต้องเดินมาผ่าฝูงฝูงอ่าแดนเซอร์ของพี่แบงค์เข้าไปค่ะเจ้าชายไม่ใช่เจ้าชายผู้ชายเจ้าชู้จะออกมาแล้วแล้วเป็นหญิงไทยที่เกลียดผู้ชายเจ้าชู้แล้วแบบ
ในสัปดาห์ที่สอง จีได้เพลง รักเธอทั้งหมดของหัวใจ ซึ่งไม่ใช่แค่เก๋คนเดียวที่มีปัญหาเรื่องการร้องสื่ออารมณ์ จีก็มีปัญหากับเพลงนี้เช่นกัน
ไป
เธอได้ยินไหมคนดี
อยากขอ เอาเร็ว พลังงานเติม energy
อยากขอให้ความรู้สึกที่ฉันมี
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กการร้องเพลงของเขาก็ไม่ได้โชกโชนมามามากนักไม่ใช่นักร้องอาชีพเพราะฉะนั้นเวลาเขาร้องเพลงเนี่ยเขาก็จะออกแนวแบบเหมือนเลียนแบบต้นฉบับจะเป็นส่วนใหญ่คือได้ยินอะไรมาก็จะร้องไปตามนั้นในช่วงแรกมันก็ทำให้เขายังมีมิติในการถ่ายทอดอารมณ์ที่น้อย
ด้วยความที่จีอายุแค่ สิบหก ปี จึงทำให้จียากที่จะเข้าถึงอารมณ์สูญเสียตามความหมายของเพลง รักเธอทั้งหมดของหัวใจ รวมถึงความกดดันที่เกิดขึ้นจากคะแนนในสัปดาห์แรกทำให้ความมั่นใจของจีลดลง แต่ครูเอ๋ครูสอนร้องเพลงของทีมสีแดงได้เล่าเรื่องความสูญเสียของตัวเองให้จีฟัง เพื่อให้จีรับรู้และเข้าใจถึงความรู้สึกนี้ให้ได้
ตลอดชีวิตคุณมาเขาไม่เคยตื่นสาย ครูเอ๋ก็ขึ้นไปอยู่กับพี่ชายคนนึงขึ้นไปเคาะเรียกเรียกแม่ก็เงียบห้องก็ยังเปิดแอร์อยู่ ในห้องแม่นอนคนเดียว แล้วเขาก็เงียบเงียบจนสุดท้ายต้องไปเอากุญแจมาไขเปิดเข้าไปแล้วเปิดไฟ ก็เห็นคุณแม่นอนตัวแข็งอยู่บนเตียงแล้วเรียบร้อย หลับอ่ะคนหลับแต่ตัวแข็ง คือครูเอ๋เนี่ยตอนตอนนี้ผ่านมาประมาณ จะสามปีละประมาณวันที่ วันนี้วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
สอง
วันที่หกตุลาคมเนี่ยคือวันที่คุณแม่เสีย ครบสามปี คือมันเป็นมันเป็นภาพที่ครูเอ๋หลับตาก่อนนอนหลับตาทุกครั้งครูเอ๋จะเห็นภาพนั้นตลอดเวลา แล้วครูเอ๋ก็ คือมันทำใจคือครูเอ๋ช็อกไปอยู่ประมาณปีนึงเลยแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณปีกว่าๆคุณพ่อก็เสียตามเพราะในช่วงเวลาสองปีนั้นเป็นช่วงเวลาที่ครูเอ๋ต้องอยู่กับงานศพตลอด หันมาลูกหันมา เอ่อด้วยความที่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่พูดถึงคนที่แบบคนที่เรารักมากแล้วก็จากเราไปแล้วเราไม่มีวันที่จะเจอกันอีก ความรู้สึกของเด็กอ่ะเขาก็จะไม่เก็ตอ่ะว่าว่าการพลัดพรากในแบบนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเล่าเรื่องเรื่องเรื่องคุณพ่อคุณแม่เขวให้ฟังไปว่าว่ามันมีการแบบคุณพ่อคุณแม่เขวแบบคือคุณแม่ก็เสียกระทันหันคุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยก็แชร์ให้เขาฟังก็ น้ำหูน้ำตาไหลกันทั้งหมดทั้งทั้งทีมแดงตอนนั้นยังอยู่กันครบถ้วนนะนะคะ ก็ร้องไห้คือเราก็จำ moment นั้นไว้แล้วแล้วพอเขาขึ้นไปบนเวทีเนี่ยเขาก็มีเรื่องในหัวแหละที่เขาจะที่เขาจะเล่าเรื่องไป
และแล้วคอนเสิร์ตสัปดาห์ที่สองก็มาถึงวันที่จะต้องมีคนออกจากการแข่งขันเป็นครั้งแรก ทั้งเก๋และจีต้องมุ่งมั่นฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าโชว์นี้จะเป็นโชว์สุดท้ายของตัวเองหรือไม่
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ เป็นความฝัน
วันนี้เป็นวันครบรอบสามปีที่แม่ครูเอเสีย ก่อนขึ้นเวทีครูเอก็พูดบอกว่าให้จีอะร้องแทนให้ครูเอด้วยนะ ในวันนี้จีก็ร้องเพลงแทนให้ครูเอได้แล้ว
น้องเจคุณคือโชว์ที่ดีที่สุดของวันนี้ในใจพี่เจแหม่ม ที่บ้านเรียกที่บ้านพี่เรียกว่า super perfect
จากสัปดาห์แรกที่จีได้คะแนนในห้องส่งน้อยที่สุดมาสัปดาห์นี้จีได้ลบคำสบประมาทของทุกคนด้วยการเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในสัปดาห์นั้น สัปดาห์ที่สองผลกลับพลิกผันไปอย่างไม่น่าเชื่อจากสัปดาห์แรกที่เก๋ได้สร้างความประทับใจไว้กับ Rolling in the Deep แต่พอมาถึงสัปดาห์ที่สองเพลงหญิงไทยกลับไม่เป็นที่ประทับใจของกรรมการ
เป็นคนที่ไม่ยอม ถ้าใครมาคิดร้ายหรือแย่งเธอไป ฉันไม่ยอม หรือแย่งเธอไป
น้องเก๋พี่ชอบอาทิตย์ที่แล้วมากกว่าอาทิตย์นี้นะพี่ไม่อยากให้คนที่เอาเพลงนั้นมาร้องเนี่ยมาร้องในแบบที่เป็นเป็นเหมือนต้นฉบับทุกคนก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนต้นฉบับนึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้พี่เฉยๆ
ตอนแรกที่ฝึกซ้อมกันน่ะครูเอกเขาก็บอกว่าเออเก๋เพลงนี้เพลงยากนะเพราะว่าพี่ดาเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากอะค่ะแล้วแบบฟังเพลงเขาเงี้ยถ้าเกิดเรายิ่งไปลูกเอื้ออะไรเงี้ยเหมือนเขาอะมันจะเป็นเพลงเขาทันทีใช่ไหมคะเขาจะไม่คิดถึงเราอะเราก็เลยแบบแก้ปัญหานี้ด้วยการเปลี่ยนลูกเอื้อนหมดเลยแต่วันเนี้ยยังไงก็โดนบอกว่าเออเก๋ไม่เป็นตัวของตัวเองเก๋เสียงเหมือนพี่ดาเก๋ก๊อปปี้พี่ดาแต่เก๋ เก๋ไม่ได้ก๊อปปี้พี่ดาจริงๆนะ
สัปดาห์ที่สองเก๋และจีได้แสดงโชว์ออกมาอย่างเต็มที่แต่ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าคืนนั้นชีวิตของทั้งสองคนกำลังจะเปลี่ยนไป
และเมื่อดิฉันประกาศชื่อใครแล้วนะคะให้น้องก้าวออกมาข้างหน้า และผู้ที่จะต้องก้าวออกมาข้างหน้านะคะ น้องจีค่ะ
น้องกู๊ดครับเมื่อกี้ทราบแล้วใช่ไหมฮะว่าน้องกู๊ดคะแนนเยอะที่สุดประจำสัปดาห์ เข้ารอบทั้งสองคนเลยครับ ผู้เข้าประกวดคนต่อไป ขอเชิญ น้องเก๋ก้าวมาข้างหน้าครับ และ น้องแบงค์ก้าวมาข้างหน้าครับ พี่ขอแสดงความยินดีกับ น้องโอ๊ตและน้องเฟืองเข้ารอบครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องเก๋กับน้องแบงค์
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณไม่ได้ผ่านเข้ารอบค่ะ
โมเมนต์นั้นเป็นอะไรที่ช็อกสุดๆ แล้วก็เสียใจมาก แล้วน้ำตาก็ไหลๆๆๆแบบไม่หยุดเลยค่ะ เก๋ไม่ได้อยากร้องไห้นะ ไม่อยากร้องไห้ออกทีวีหรือว่าออกกล้องอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรอะ แต่แบบมันร้องออกมาเองอะค่ะ มันผิดหวังอะ เออ
ตอนแรกคิดว่าไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเก๋ เพราะว่าเก๋เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆอะค่ะ เขาได้ทุกแนวอะคือเราก็เห็นแบบเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็ร้องเพลงเล่นๆอะไรเงี้ยเขาร้องได้ทุกแนวจริงๆแล้วเราเห็นความสามารถของเขาอะไรเงี้ย
จากการที่เก๋ต้องออกจากการแข่งขันทำให้จีกลายเป็นผู้เข้าแข่งขันเพียงหนึ่งเดียวบนเวทีการประกวด KPN Award ที่อายุน้อยที่สุด
อยากให้สู้ๆต่อไป อย่าท้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไป
ความฝันเก๋คงต้องดำเนินต่อไปค่ะ ไม่หยุดความฝันด้วยแน่นอน ทุกครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นว่าเราต้องสุขสมหวังเสมอไปทุกครั้งใช่ไหมคะ งั้นชีวิตมันก็ราบรื่นเกินไป ไม่มีอุปสรรค ไม่สนุกอะสิ คิดแน่ๆดีๆเออให้มันเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่มากๆของเราเป็นก้าวแรกที่ใหญ่มากๆของเก๋เลย
ถือว่าวันนี้มันยังไม่ใช่วันของเรา มันยังมีโอกาสอีกหลายๆโอกาสที่มันจะมา เป็นกำลังใจให้โอ้
ค่ะขอบคุณ
สู้ๆ
แต่ท้ายที่สุดแล้ว เก๋ บุษรินทร์ งามดี ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เธอมีพรสวรรค์และพลังเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เกินกว่าใครจะเชื่อว่า เธอมีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเธอโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงก็เป็นได้ แม้นี่จะเป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งจากเวทีการประกวดแห่งนี้ แต่ก็ทำให้เรารู้ว่า อายุไม่ใช่อุปสรรคของการเริ่มต้นที่จะทำความฝันให้เป็นจริง เพียงแค่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ อย่างสองสาวนามสกุล เค พี เอ็น เก๋ บุษรินทร์ และจี จีราภรณ์